สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาดูแนวข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ในเทอมสองเรามีทั้งหมดสองตอนเนาะ ก็คือเป็นตอนที่หนึ่งก็จะเป็นปรนัยลูก ตอนที่สองก็จะเป็นอัตนัยนะคะ ซึ่งทั้งสองตอนเนี่ยเราจะออกข้อสอบทั้งสามบทเลยนะคะ ซึ่งได้แก่บทที่สามก็จะเป็นความคล้าย บทที่สี่ก็จะเป็นตรีโกณเนาะ แล้วก็บทที่ห้าก็จะเป็นวงกลมนะคะ ซึ่งในข้อปรนัยเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบ ข้อ สิบห้า คะแนนนะคะ แล้วก็ โอ้ ตรงนี้เขียนผิดนะคะเนี่ย บทละสิบข้อนะคะนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นบทละสิบข้อ ไม่ใช่สิบคะแนนนะ อ่ะ บทละสิบข้อ สามบทนะคะ แล้วก็เป็นข้ออัตนัยอีกสามข้อ ห้าคะแนนนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่ออกสอบนะคะ ก็จะมีดังนี้ เราเริ่มกันที่บทแรกก่อนเลย ก็คือเรื่องความคล้ายนะคะ ซึ่งความคล้ายเนี่ยสัญลักษณ์ของความคล้ายมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบตัวหนอนแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วเราก็มาดูนิยามของมันว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปที่คล้ายกัน จะต้องมีขนาดอะไรคะ ขนาดมุมเท่ากันเป็นคู่ ทุกคู่เลย และอันนี้ย้ำเลยนะคะ มีอัตราส่วนของความยาวด้าน คู่ที่สมในกันทุกคู่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน อันนี้เป็นบทนิยามซึ่งเราต้องจำให้ได้นะคะ แล้วต่อไปเมื่อกี้เป็นรูปหลายเหลี่ยมใช่ไหมคะเริ่มตั้งแต่อะไร สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยมไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือรูปหลายเหลี่ยมที่มันคล้ายกัน แล้วต่อด้วย แล้วถ้าเราเน้นย้ำไปที่รูปสามเหลี่ยมล่ะ สองรูปที่คล้ายกันมันจะต้องเข้าเงื่อนไขในข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกก็จะเป็นอะไรคะ มุมเท่ากันเป็นคู่นะคะ สามคู่นะ และก็ข้อสองก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีอัตราส่วนของความยาวด้านเนี่ยมันเท่ากัน สามคู่ หรืออันต่อไปนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีอัตราส่วนของความยาวด้านเท่ากัน สองคู่ และขนาดของมุมที่อยู่ระหว่างอัตราส่วนนั้นน่ะยาวเท่ากัน อันนี้เป็นสามเงื่อนไข ที่จะทำให้รูปสามเหลี่ยมสองรูปนะคะคล้ายกัน ซึ่งเรามาดูต่อเลยค่ะ ในการเขียนมุมที่เท่ากันแล้วก็อัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกันนะคะ จากทั้งสามข้อนี้ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูหนึ่งข้อ อีกสองข้อลองทำดูเองนะคะ อ่ะ มาดูข้อแรก อ่านว่าอะไรคะนี่ ข้อความนี้ สามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับ สามเหลี่ยม ดี อี เอฟ ซึ่งแบ่งออกเป็นมุมและอัตราส่วน มุมก่อนนะคะ A อยู่ตำแหน่งเดียวกับ D นั่นหมายความว่ามุม A เท่ากับมุม D แบบนี้ค่ะ และต่อไปมุม B อยู่ตำแหน่งเดียวกับมุม E นั่นหมายความว่ามุม B ก็จะมีขนาดเท่ากับมุม E ด้วย และมุมสุดท้ายค่ะ มุม C อยู่ตำแหน่งเดียวกับมุม F เพราะฉะนั้นมุม C ก็จะมีขนาดเท่ากับมุม F ด้วยเช่นกัน อันนี้เป็นส่วนของมุมนะคะ ต่อไปเรามาดูกันที่ความยาวด้านค่ะนักเรียน ความยาวด้านที่สมในกัน เมื่อเอามาเขียนเป็นอัตราส่วนจะเขียนอย่างไรนะคะ จะเขียนอย่างไรดูตำแหน่งมันได้เลย ตำแหน่งแรกค่ะ เอ บี อยู่ตำแหน่งเดียวกับ ดี อี ก็หมายความว่า เอ บี ส่วนด้วย ดี อี แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ซึ่งในเมื่อมันคล้ายกัน อัตราส่วนมันก็จะเท่ากันทุกอัน เราสามารถเขียนเป็นเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไป นอกจาก เอ บี ส่วน ดี อี แล้ว อัตราส่วนด้านที่สมในกัน อัตราส่วนถัดไปก็คือ บี ซี มันอยู่ตำแหน่งเดียวกับ D เอ่อ อยู่ตำแหน่งเดียวกับ อี เอฟ แบบนี้ค่ะ เราก็จะสามารถเขียนได้ว่า บี ซี ส่วนด้วย อี เอฟ แบบนี้ และอัตราส่วนสุดท้ายก็คือ A อะไรลูก เอ ซี ส่วนด้วย ดี เอฟ เก่งมากค่ะ อ่า ณ ตอนนี้นะคะ นักเรียนสามารถหยุดคลิป แล้วก็ลองเขียนก่อนหรือตอบก่อนได้ แล้วค่อยมาดูเฉลยว่าถูกหรือเปล่า เราเข้าใจถูกไหมนะคะ อ่ะ ไปดูข้อสองต่อ เอ นักเรียนดูสิคะว่าในข้อความที่สองมันอ่านว่าอะไร รูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ คล้ายกับรูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ซึ่งมุมที่เท่ากันคืออะไร นักเรียนลองดูนะคะ ลองดูจากข้อที่หนึ่งแล้วลองทำดู เดี๋ยวครูใบ้ให้สักหนึ่งมุม อ่า ตำแหน่งแรกค่ะ มุม M จะเท่ากับมุม P เพราะว่ามันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน อีกสองคู่ที่เหลือลองเขียนเองนะคะ แล้วก็ต่อไปอัตราส่วนความยาวด้านที่สมในกันก็คือ เอ็ม เอ็น ส่วนด้วย พี คิว อ่ะ ที่เหลืออีกสองอัตราส่วนนักเรียนลองเขียนดูนะคะ ข้อสามลองทำเองค่ะ ไปกันต่อที่ เอาเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายค่ะนักเรียน มาใช้ในการหาความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มันคล้ายกันได้ ซึ่งเราสามารถใช้เงื่อนไขของมันก็คือ อัตราส่วนของความยาวด้านที่สมในกันมันจะเท่ากันนะคะ อ่ะ มาดูเลยค่ะ มาดูเลย ในข้อที่หนึ่ง เอ่อ ครูมีตัวอย่างให้ทั้งหมด สอง ตัวอย่าง เดี๋ยวครูทำให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งเขากำหนดให้อะไรคะ สามเหลี่ยม G H I คล้ายกับสามเหลี่ยม J K L เขาให้หาค่าอะไรบ้าง โอ้โห E F และ E บวก F ในที่นี้เขาต้องการให้หาทั้งหมด สาม ค่า ถูกไหมคะ เขาต้องการให้หาทั้งหมด สาม ค่า ก็คือค่า E ค่า F และค่า E บวก F เพราะฉะนั้นนักเรียนมีหน้าที่หาค่า E กับ F ก่อน จากนั้นก็แค่เอาค่า E กับ F มาบวกกัน นักเรียนก็จะได้คำตอบแล้ว อ่ะ คราวนี้ครูเริ่มหาจากค่า E ก่อนเนาะ อ่ะ หา E E อะไรดีคะ E เฉยๆ อ่ะ E หาค่า E ค่ะนักเรียน ไปดูซิว่าค่า E ของเราสมในกับด้านไหน เออ ค่า E ของเรามันสมในกับด้านไหน อันนี้คือ E ของเราคือความยาวด้านของด้านนี้นะคะ และสมในกับด้านไหนคะ ก็คือ เจ แอล ถูกไหมคะ ค่า E ของเรามันอยู่ด้าน จี ไอ ซึ่ง จี ไอ ตำแหน่งเดียวกับ เจ แอล เห็นปะ เราสามารถสังเกตดูจากข้อความได้ด้วยนะคะ อ่า ในเมื่อสองด้านนี้สมในกัน เอามาเขียน นักเรียนสามารถเอาทำแบบนี้ได้เลยนะคะ E ส่วนด้วยเก้าค่ะ เท่ากับ อีกด้านหนึ่งมันควรจะเป็นด้านที่มันรู้ค่าทั้งสองค่า แล้วด้านไหนล่ะที่มันรู้ค่าทั้งสองด้าน ลองคิดดูสิคะ อ่า ก็คือด้าน เอช ไอ ซึ่ง เอช ไอ สมในกับ เค แอล ค่ะนักเรียน เอช ไอ สมในกับ เค แอล เพราะฉะนั้น E ส่วนเก้าก็จะเท่ากับ ยี่สิบ อุ้ย เดี๋ยวนะ ยี่สิบ ส่วนด้วยอะไรคะ อีกรูปหนึ่งก็คือ สิบสอง เค แอล เป็น สิบสอง จากนั้นโอ้โห เวลี่ง่าย เวลี่ง่ายว่ะ เออ ง่ายมาก ก็จะได้ e เท่ากับสังเกตปะคะ เก้า อยู่ข้างล่างเนาะ มันหารอยู่ให้ย้ายขึ้นไปคูณ จะได้ สอง คูณ เก้า เออ ขอโทษค่ะ ยี่สิบ คูณ เก้า แล้วส่วนด้วย สิบสอง แบบนี้ จากนั้นนักเรียนค่ะ ตัดทอนกันค่ะ ชึบชับชึบชับ ได้เลย ได้คำตอบเลย ในที่นี้เราสามารถเอาแม่อะไรตัดได้ลูก แม่เก้าได้ไหม เก้าสิบสองได้ปะ ไม่ได้ เอาแม่อะไรดี ลองแม่สี่ปะ อ่ะ แม่สี่ดูดิสี่ได้ไหม สี่ห้ายี่สิบ สี่สามสิบสอง เอาละ จากนั้นไปดู สามยังสามารถตัดกับเก้าได้อีกด้วย เราตัดต่อเลยค่ะ สามหนึ่งสาม สามสามเก้า โอ้โห เห็นปะ ข้างล่างเป็นหนึ่งแหละ เพราะฉะนั้น แค่นี้เลยค่ะ เราตัดต่อไม่ได้แล้ว จับห้าคูณสามค่ะลูก ห้าคูณสาม เพราะฉะนั้นค่า e ได้คำตอบแล้วคือ สิบห้า หน่วย แค่นี้ค่ะ เนี่ยได้ค่า e แล้ว ต่อไปหาอะไรต่อคะ ค่า f อืม หาค่า f ค่ะ หาค่า f เอาล่ะ ค่า f ทำเหมือนกันเลย นักเรียนไปสังเกต ค่า f อยู่ฝั่งไหนลูก ค่า f อยู่ฝั่งไหน ค่า f อยู่ในรูปนี้ถูกไหมคะ ค่า f อยู่ในรูปนี้ ซึ่ง f ครูขออนุญาตลบนะคะ อ่ะ ครูขออนุญาตลบก่อน อ่ะ ซึ่ง f คือด้านนี้ค่ะ อ่า แล้วด้าน f ตรงเนี้ยที่มันยาว f เนี่ยคือด้าน เค เจ หรือ เจ เค มันสมในกับด้านไหน ก็คือด้าน เอช จี หรือ จี เอช ของเรานี่นะคะ สองด้านนี้เราเริ่มเลยค่ะ เราเอา f ขึ้นก่อนเลย เพราะฉะนั้นจะได้อะไรคะ f ส่วนด้วย อีกด้านหนึ่งที่ด้านสมในกันก็คือ สิบ จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เมื่อเราขึ้นต้น f ด้านที่มันอยู่กับ f ก็คือ สิบสอง เราก็จะได้ สิบสอง ส่วนด้วย ด้านที่มันสมในกันกับ สิบสอง ก็คือ ยี่สิบ แบบนี้นะคะ ทำเหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ อ่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ f จะเท่ากับ สิบ หารอยู่ย้ายขึ้นไป คูณ จะได้ สิบสอง คูณ สิบ แล้วหารด้วย ยี่สิบ เพราะฉะนั้น f จะเท่ากับอะไร โอ้โห อันนี้มองง่ายมากเลยนักเรียน สิบ หนึ่ง สิบ ป่ะ สิบสอง ยี่สิบ ป่ะ ใช่ไหม หลังจากนั้น สอง นางตัดกับ สิบสอง ได้อีกคืออะไร สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง จับ หก คูณ หนึ่ง ได้เท่าไหร่ลูก ได้ หก ได้คำตอบเลยคุณน้า นี่ค่ะ F เท่ากับหก นี่จบ หา F ได้แล้ว แต่โจทย์ไม่ได้ถามแค่นี้ไง ประเด็น โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม E บวก F เพราะฉะนั้นเราก็แค่จับ E บวก F ซึ่งค่า E ของเราคือ สิบห้า หน่วย และค่า F ของเราคือ หก หน่วย จับบวกกันได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด หน่วย เพราะฉะนั้นได้คำตอบหมดแล้วค่ะ ทั้ง สาม อัน ค่า E คือ สิบห้า F เป็น หก และ E บวก F คือ ยี่สิบเอ็ด ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะ ซึ่งครูอยากให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า เอ้าครูมายทำไมฝั่งเนี้ย ตอนหา E อ่ะมันเอา ยี่สิบ ส่วน สิบสอง แต่พอหา F อ่ะเอา สิบสอง ส่วน ยี่สิบ เออ สังเกตปะนะคะ นักเรียนลองดูนะ ถ้าครูเอาค่า e ตั้ง e อยู่รูปใหญ่ ครูก็ต้องเอาด้านที่อยู่รูปใหญ่อะอยู่กับเขาด้วย สังเกตปะคะ ใหญ่อยู่บน ก็ต้องเป็นใหญ่ทั้งสองอัน ส่วนอันนี้ค่ะ F F มันอยู่อันไหนคะ F เล็กใช่ไหม F อยู่รูปเล็ก เพราะฉะนั้นอัตราส่วนที่เอามาเขียนก็ต้องเอารูปเล็กขึ้นก่อน โอเคไหม โอเคปะเอาใหญ่ขึ้นก่อนหรือเอาเล็กขึ้นก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเอาใหญ่ขึ้นต้องใหญ่ทั้งคู่ ถ้าเอาเล็กขึ้นก็ต้องเล็กทั้งคู่ แบบนี้นะลูกนะ อ่ะ ไปกันต่อ ซึ่งข้อสองนี้นักเรียนลองหัดทำดูนะคะ ข้อสองลองหัดทำดูนะคะ โจทย์ต้องการหาอะไรคะ A แล้วก็ B และอันสุดท้ายคือ A ลบ B ทำได้ไม่ได้ยังไง ทักไลน์มาถามครูมายได้ เอามาเช็คได้เลยว่าครูมายหนูทำถูกไหมนะคะ โอเคปะอ่ะ ไปต่อเลยค่ะ เอาละมาถึงโจทย์ปัญหา อันนี้ขอดอกจันไว้ก่อนเลยนะ พวกเนี้ย ดอกจันไว้ก่อนเลยว่า มีออกข้อเขียนค่ะคุณนะ มีออกข้อเขียน เพราะฉะนั้น แต่หนูไม่ต้องกลัวมันง่ายมากๆ ง่ายแบบ very very ง่ายเลย เออ ง่ายมาก นักเรียนดูโจทย์ต้องการหาความสูงของตึก โอ๊ย ความสูงของตึกคืออันไหน ตึกอยู่นี่ เพราะฉะนั้นหนูก็ไปดูดิ เราสามารถใช้ความคล้ายเข้ามาได้นี่ไง อันนี้คือตึก แล้วเขาก็ให้รูปสามเหลี่ยมที่มันคล้ายกันมา ด้านตึกเนี่ย มันคล้ายกับด้านไหนคะ ยาวเท่าไหร่ ยาวสี่ใช่ปะ เนี่ยนักเรียน ยาวสี่ แบบนี้ และหลังจากนั้นเราก็ต้องไปดูอีกด้านหนึ่งถูกปะ ไปดูอีกด้านหนึ่งถูกไหมว่าโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ด้าน ยี่สิบ นี้มา ให้ที่พื้นมา ระยะพื้นเนี่ยจากตึกมาถึงตรงจุดเนี่ย ยี่สิบ อ้อโห แล้วเขาพอดีเลย อีสามเหลี่ยมที่เขาให้มาเนี่ย เขาก็ให้มาว่ามันยาวห้า เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้มัน เนี่ยนักเรียนว่ามันคล้ายกันไหม คล้ายกันสิ เพราะว่าอะไรถึงคล้ายกัน เขาบอกมุมมาแล้วว่าสองมุมเนี้ยมันเท่ากัน ใช่ปะ เอาครูไมค์ก็รูปสามเหลี่ยมคล้ายมันต้องเท่ากันสามคู่หรือเปล่า ใช่ มุมมันต้องเท่ากันสามคู่ก็นี่ไงคะ มุมหนึ่งเป็นมุมฉาก ก็มุมฉากเหมือนกัน อีกมุมหนึ่ง อีกคู่หนึ่งอ่ะ มันก็เป็นมุมที่เท่ากันแหละ เพราะฉะนั้นมุมสุดท้ายเราต้องรู้เลยว่าสองมุมนี้ก็ต้องทำไมกัน เท่ากัน เราต้องรู้ด้วยเซนส์อันชาญฉลาด ใช่ปะฉลาด เออ เรามันเป็นคนฉลาด เซนส์อันชาญฉลาดของเราเลยค่ะ ว่าสองอันเนี้ยเท่ากัน สองมุมเนี้ยเท่ากัน เพราะฉะนั้นสองรูปนี้ทำไมกัน คล้ายกัน คล้ายกัน เราใช้อัตราส่วนของความยาวด้านที่สมในกันอะมาจับเท่ากันได้ เพราะฉะนั้นเริ่ม เริ่ม อืม สมมุติให้ด้านตึกเป็น x แล้วกัน สมมุติให้ด้านความสูงของตึกเป็น x ครูก็จะได้ว่าอะไรคะ x ส่วนด้วย ด้านที่สมในกับ x คืออะไร มันยาว สี่ ก็คือด้านนี้เนาะ เท่ากับ ด้านถัดไปค่ะ ก็คือ x มันอยู่รูปใหญ่เนาะ ก็คือยาว ยี่สิบ หน่วย แล้วก็อีกอันหนึ่ง ด้านที่สมในกับ ยี่สิบ ก็คือ ห้า ทำเหมือนเดิม ก็จะได้ ยี่สิบ คูณ อู้ ขออนุญาตนะคะ พอดีมันเป็นเครื่องหมายมันซ้ำกับ x เดี๋ยวหนูจะเข้าใจผิด ครูขอเปลี่ยนคูณเป็นวงเล็บนะคะ อ่า ไม่ใช่คูณสาม อันนี้จะต้องเป็นคูณสี่ค่ะ ยี่สิบ คูณสี่ แล้วก็หารด้วยห้า เพราะฉะนั้น x ของเราก็คือความสูงของตึกเนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับอะไรล่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ จับ สี่ คูณ สี่ เพราะฉะนั้น สี่ สี่ ได้เท่าไหร่เลย สิบหก จบ x ได้ สิบหก อันนี้คือวิธีเต็มๆนะคะ อันนี้คือวิธีเต็มๆ แต่ อุ๊ย สมมุติ สมมุติ แกล้งๆว่าสมมุติเผื่อเขาออกข้อกาด้วยทำยังไงครูมาย เรามานั่งเขียนทีเดียวสามบรรทัดอย่างเงี้ยมันช้าเกินไป เรามีวิธีให้ลองดูแบบนี้ นักเรียนสังเกตจากอีรูปเล็กเนี่ย คือเราต้องการหารูปใหญ่ใช่ปะง่ายมาก นักเรียนดูความยาวด้านที่เขาให้มา จากห้าได้ยี่สิบอ่ะ มันคูณอะไรได้ยี่สิบ คูณสี่ค่ะ มันคูณสี่ได้ยี่สิบ เพราะฉะนั้น อีเจ้าสี่ตรงเนี้ย คือมันเป็นอัตราส่วนที่มันเท่ากัน มันก็ต้องคูณสี่ได้สิวะ มันก็ต้องคูณสี่ได้ เพราะฉะนั้นสี่คูณสี่ได้เท่าไหร่ สิบหกเท่ากัน ได้คำตอบเนี่ย เป๊ะค่ะ เห็นปะ คำตอบเท่ากันเลย แต่ทำยังไงเนี่ย ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้ว เออ เรามันเป็นคนฉลาด นี่ เห็นปะ นี่เราทำอย่างนี้เลย แต่บังเอิญทำไม เพื่อเป็นข้อเขียนให้เขียนที่ทำ เออ ก็เขียนมาสักหน่อยแบบนี้ โอเคนะ เอาล่ะ ไปต่อ ไปต่อ โอ๊ย อันนี้ก็ง่ายเกินอ่ะคุณน้า คุณน้าลองดู เขาบอกหาความสูงของเสาธง อุ๊ย แป๊บหนึ่งนะ ในเมื่อมันเป็นข้อเขียนใช่ปะ ครูมายสอนเสมอว่าถ้าเป็นข้อเขียนทำไม สรุปคำตอบสิ เราก็ตอบเลยว่าตึก สูง สิบหก เอา มีกำหนดหน่วยมาให้ ก็ตอบเป็นหน่วยไปจบๆ แต่ถ้าโจทย์กำหนดมาเป็นเท่าไหร่ เป็นเมตร เป็นเอย เป็นใด ก็ต้องตอบตามหน่วยที่เขาให้มา โอเคไหม เออ สิบหก หน่วย ก็คือถ้าเขาไม่ให้มาคือตอบเป็นหน่วย แต่ถ้าโจทย์ให้เมตรมาก็ต้องตอบ สิบหก เมตร โอเคปะ อ่ะ ไปดูข้อถัดไป เออ อันนี้ก็ไม่ให้หน่วยมาค่ะคุณนะ เออ ความสูงไม่รู้เท่าไหร่ เออ แต่เป็นหน่วยไว้ก่อนนะ อ่ะ มาดู ทำเหมือนเดิม อ่ะ มาดูซิ วิธีเขียนเขียนไงครูไม้ อ่ะ เริ่ม ไปดูสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคืออะไร ความสูงของเสาธง ปึ้ง เสาธงสมในกับด้านไหน ด้านนี้ ปึ้ง และโจทย์ให้ด้านไหนมา ข้างล่างค่ะ เหมือนเดิม สี่ ปึ้งกับเท่าไหร่ ยี่สิบ ปึ้ง มาตรงนี้ มาตรงนี้เลย แล้วจากนั้นยังไงต่อ เอาก็เขียนเหมือนเดิม ความสูงของเสาธงให้เป็นอะไรคราวนี้ อ่ะ แกล้งๆเป็นตัวอื่นบ้าง เป็น A บ้างดิ อ่ะ ความสูงเป็น A เพราะฉะนั้นจะได้อะไร A ส่วนด้วย ด้านที่สมในกันก็คือ แปด เท่ากับ อันถัดไปก็จะเป็นอะไร ที่อยู่คู่กับ A เลย ยี่สิบ อยู่รูปเดียวกัน รูปใหญ่เหมือนกัน ส่วนด้วยอะไรคะ สี่ อืม พอยี่สิบสมในกับสี่นะ จากนั้นทำเหมือนเดิมค่ะ โอ้ย ยากจังเลย ย้ายแปดไปทำอะไรนะ เอ๊ะ คูณอยู่ เอ้ย ไม่ใช่ หารอยู่ ย้ายขึ้นไปทำอะไร คูณ นี่ ปึ้ง แล้วหารด้วยอะไร สี่ แค่นั้นเอง ปึ้ง หารไหม หาร ย้ายขึ้นไปทำอะไร คูณ โอเคป่ะฮะ อ้าว ต่อไป A จะเท่ากับ ยี่สิบ คูณแปด หารสี่ ใครจะมานั่งคูณ หนึ่งร้อยหกสิบ หารสี่ ไม่ต้อง ตัดได้ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ ได้เท่าไหร่ห้าคูณแปดตอบเลยห้าแปดเท่าไหร่ใครตอบสามสิบหกตีปากนะห้าแปดสี่อะไร สี่สิบหรือสี่สิบสองหรือสี่สิบเจ็ดไม่ใช่สี่สิบนะ ท่องสูตรคูณด้วยรู้เปล่ามสามแล้วท่องสูตรคูณด้วยอ้าวสรุปคำตอบครูไม้บอกไว้เสมอโจทย์เวลามีโจทย์ปัญหาต้องสรุปคำตอบด้วย อ้าว โอ้ยเนาะ เสาธงสูง สูงเท่าไหร่สี่สิบอ่ะไม่กำหนดหน่วยอีกแล้วสี่สิบหน่วยไป แบบนี้แล้วข้อสุดท้ายลองทำเองดูดิ โอเคไหม ลองทำเองดูนะจ๊ะ แล้วเจอกันเรื่องถัดไป